สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์แล้วเก็บสะสม พระเครื่องวัตถุมงคล ของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา เหรียญ ดีพุทธคุณสูงนะครับแต่ว่าราคา เอ่อล่าสุดรู้สึกว่าจะแบบ อยู่หลักพันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ถึง อืมยังอยู่หลักพันแหละไม่ไม่ไม่แพงนะครับก็คือ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในปี นี้นะครับปีช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง หกสิบสี่ ตอนนี้นะครับก็ยังแบบหลวงปู่ทวดก็ยังเป็นพระ เครื่องเรียกอะไรผมพูดติดพระเครื่องของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนี่ยก็ยังเป็นได้รับการนิยมจากจากคนทั้งในและนอกวงการเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็สำหรับ หลวงปู่ทวดเนี่ย ถ้าพูดถึงหลวงปู่ดู่ก็จะนึกถึงหลวงปู่ทวดใช่ไหมครับเพราะว่า มี เหตุการณ์ที่ เคยมีบันทึกเอาไว้นะครับในหนังสือของทางวัดก็ดีหรือหนังสือของลูกศิษย์ ของ หลวงปู่ดู่เองก็ตามนะครับหลายๆท่านนะก็พูดถึงว่าหลวงปู่ดู่เคยเล่าให้ฟังว่า ท่านเคยไปกราบ หลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นพระพุทธ เขาเรียกอะไรนะครับ เป็นรูปจำลองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ หลวงปู่ทวดท่านก็บอกว่าไม่ต้องกราบเพราะว่าเป็นองค์เดียวกันอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเข้าใจกันว่า หลวงปู่ดู่เข้าใจกันเองนะครับในบรรดาลูกศิษย์นะครับว่า สิ่งที่ท่านเล่าก็คือเหมือนกับว่า หลวงปู่ดู่วัดสะแกเนี่ยก็ท่านก็คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ยครับเหมือนเขาเรียกอะไรครับ กลับชาติมาเกิดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ประมาณนั้นถ้าผมใช้คำผิดผมต้องขอขมาหลวงปู่แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ดังนั้นเนี่ยรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกเนี่ยก็เลยมักจะมีรูปหลวงปู่ทวดด้วยถ้าสังเกตลูกศิษย์ของท่านที่เป็น ที่เป็นแบบลูกศิษย์ที่ที่ หลายท่านรู้จักก็คือหลวงตาม้านะครับท่านก็จะสร้าง วัตถุมงคลส่วนใหญ่จะเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงปู่ดูด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้เนี่ยปีสองแปดเหรียญนี้นี่เป็น เหรียญที่น่าเก็บอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าคือพอเป็นหลวงปู่ทวดรูปลักษณ์เหรียญเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็ ยันด้านหลังก็ยังเป็นยัน ที่เรียกว่ายันนะซ่อนหัวนะครับ ยันนะซ่อนหัวคืออะไรก็คือ เนี่ยครับเป็นตัวนะ เนี่ยนะครับแล้วก็วนไปนะครับสุดท้ายปุ๊บจบแทนที่จะจบนี่ครับก็ซ่อนอยู่ตรงที่หัวของตัวนะนี่นี่เห็นไหมครับ ซ่อนกลับมาที่หัวของตัวนะซึ่งเป็นยัน คือถ้าพูดถึงหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนี่ยทุกท่านก็จะนึกถึงยันตัวนี้ครับที่เรียกว่ายันนะซ่อนหัวนะครับ แล้วก็ นอกจากจะเป็นรูปลักษณ์ที่ดีแล้วนะครับ เหรียญนี้เนี่ยสร้างเท่าที่ผมได้ประวัติมาก็คือเหมือนสร้างอยู่เนื้อเดียวนะ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ ก็แชร์ก็บอกกันได้นะครับ ก็ สร้างอยู่เนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดงนะครับหนึ่งจำนวนสร้างก็คือ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งมีสิทธิ์สร้างถวายนะครับ ท่านหลวงปู่ดู่ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็มีปลอมออกมานะ แต่ว่าดูไม่ยากนะครับ ถามว่าวิธีดูคือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายๆแล้วกันเนาะ อันนี้มาดูก่อนนะครับ รูปลักษณ์ของเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปหลวงปู่ดู่ เออขออภัยครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับ เนี่ยนะครับเขียนว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งเนี่ยครับอยู่ตรงด้านล่างที่ฐานเนี่ยนะครับ มีระบุปีพุทธศักราชชัดเจนสำหรับเหรียญนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ สวยมากนะครับ เพราะว่า ผิวไฟเนี่ยค่อนข้างชัดเนี่ยครับ เดี๋ยวโชว์ผิวไฟก่อน เนี่ยครับผิวไฟเต็มองค์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ เต็มองค์เลยนะ ด้านหน้าด้านหลังเลย แต่ถามว่ามีสวยกว่านี้ไหมผมเคยเห็นสวยกว่านี้นะ คือผมเคยมีแหละ แล้วผมก็ออกไปแล้วนะครับ ซึ่ง อันนั้นเนี่ยผิวมันเป็นแบบผิวไฟแบบเต็มๆเลยอ่ะจนนึกว่าเป็นกระไหลเลยครับ สำหรับ วิธีการดูนี่คือทุกท่านที่ อยากรู้เรื่องวิธีการดูนะครับ ผมดูยังไงนะครับ ผมดูที่เนี่ยครับ คือผมอ่ะ ก็ไม่มั่นใจว่ามีกี่บล็อกนะครับ แต่ผมก็ใช้ดูอย่างนี้มาตลอดเลยนะครับ ก็คือ จะมีเส้น วิ่งอยู่รอบๆนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เห็นไหมครับ เส้นนี้จะวิ่งผ่าไปเลยอะ เส้นพวกนี้นะ แต่บางเหรียญน่ะก็จะแบบ เส้นเยอะบางเหรียญก็จะเส้นน้อยเนี่ยครับ แล้วแต่ แล้วแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นที่ ปั๊มไปเรื่อยๆ แล้วก็ เส้นร่องรอยพวกนี้ร่องรอยการแกะพวกนี้จางลงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เห็นกันไหมนะ ลองลงกล้องดูนะว่าจะเห็นไหม คือเป็นเส้นที่บางมากนะครับ ดังนั้นของปลอมก็เลยปลอมได้ลำบากเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่คือเส้นที่พื้นเหรียญนะ นี่ครับ แล้วก็จะเส้นพวกนี้ก็จะวิ่งต่อเนื่องผ่าตัวอักษรไปเลยเห็นไหม นี่นี่นี่ คือไม่ได้พุ่งออกไปเป็นรัศมีนะครับ แต่เข้าใจว่าเป็น เรียกอะไรอ่ะ เป็น เป็นการแกะของช่างนะครับ ซึ่งเหมือนกับเป็น อาจจะเป็นตำหนิหรือเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจนะครับ ข้อที่สองนะครับก็จะเห็น ผิวไฟนะครับในเหรียญที่สวยๆนะแต่นี้ก็คือแบบ ไม่ใช่ทุกเหรียญจะดูได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะก็ส่วนใหญ่จะดูได้นะผิวแบบเปิดแดงๆก็จะเห็น ผิวไฟที่รอบๆตัวอักษรเนี่ยครับ วิ่งออกไปซึ่งเป็นแบบ เอกลักษณ์ของเหรียญปั๊มในยุคนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ จะมีแบบวิ่งออกไปจากตัวอักษรเนี่ยครับ หลับไปเดี๋ยวผมลองส่องดูนะหาจุดที่มันดูง่ายๆอยู่ ต้องไม่ลงกล้องมั้ง อ๋อไม่ลงกล้องน่าจะง่ายกว่าครับ ชึบ เนี่ยครับพุ่งออกไปฟืบเนี่ยครับเดี๋ยวพอพานเหนืององูเนี่ยครับ อันนี้จะพุ่งออกไปแบบเป็นรัศมีออกไปรอบๆรอบๆตัวอักษรนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ยครับพุ่งออกไปนี่พุ่งออกไปอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ พอดีแสงในห้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องขอโทษจริงๆแต่ผมจะพุ่งออกไปรอบๆเนี่ยครับถ้าใครมีเหรียญจริงหรือว่าได้ส่องเหรียญอยู่นะครับ อันที่สามเนี่ยครับก็คือ ตรงรูเจาะมันจะเห็นไหมหน้าพระเลี่ยมเนาะ เหรียญผมก็พอเหรียญสวยผมก็เลี่ยมเก็บหมดเลยครับ โอ้เหรียญเนี่ยครับจะปิ้นอย่างนี้ครับ โอ้นี่แบบเปิดให้ดูทุกอย่างเลยเนาะ ไม่มีกั๊ก <laughs> โอ้ยสองยากสองยากสองยากเอาใหม่ กี่ละชัดสุดละ เป็นเงาสะท้อนแฮะเดี๋ยวก่อนนะผมหาวิธีก่อน ชึบเอามือบัง อ่ะ เห็นไหมเนี่ย มันก็ไม่เห็น พยายามเต็มที่จะพยายามที่สุดนะครับ ได้ถ้าไม่ได้นี่อาจจะ ต้องขออภัย เห็นลางๆเนาะ เห็นไหมครับ แต่เห็นลางๆเนาะก็ยังพอได้เนาะ เนี่ยครับหูเหรียญจะปลิ้นอย่างเงี้ยนะครับเป็นขอบคมๆเพราะว่าเป็นรอยกระแทก ในการเจาะรูหูเหรียญนะครับ แล้วก็จะไม่มีขอบ แบบบานๆแบบแปลกๆขยักขยักนะครับซึ่งซึ่งแบบ ในวงการเขาเรียกกันว่าหูเน่านะครับ จะไม่มีอย่างนั้นอ่านี่ชัดเลย นี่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 ครับเห็นไหมครับรอยกระแทกก็จะแบบ เป็นขอบแบบทะลุบางๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเห็นแบบขอบบานๆหรือว่ามีแบบอะไรหนาๆโผล่มาแปลกๆเนี่ยก็ขอให้ตั้งข้อสันนิษฐานก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ตามมุมของเหรียญเนี่ยครับ จะไม่มีขอบซ้อนนะเห็นนะ เป็นรอยตัดแบบ อย่างเงี้ยครับคมๆเนี่ยครับ คือเหรียญปลอมส่วนใหญ่ตามมุมก็จะมีขอบซ้อนนะอันนี้คือใช้ดูได้ทุกเหรียญเลยนะครับที่ว่า เรื่องขอบซ้อนแต่ว่าก็ต้องดูนะ เพราะว่าบางบล็อก บางหลวงพ่อก็จะมีเขาดีเขาออกแบบมาให้เป็นแบบขอบซ้อนอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องตัวอักษรความคมชัดอะไรอย่างเนี้ยก็ ก็อันนี้ทุกท่านรู้อยู่แล้วเนาะผมก็ก็ไม่ได้เน้นกันนะครับมันก็จะคมชัดทุกตัวอักษรอย่างเงี้ยเนาะ คำว่าจืดสระอือก็จะเห็นขาสองขาอย่างนี้นะครับ จืดของน้ำทะเลจืดนะครับ ส่วนจุดใต้อื่นๆเนี่ยทุกท่านก็ลองสังเกตกันเองนะครับเพราะว่าถ้าบอกเยอะเนี่ยเดี๋ยวปลอมของปลอมเขาไปทำตามเนาะเข้าใจเนาะ นี่ เส้นไฟที่วิ่ง ตัวอักษรนี้เห็นแล้ว ชุบเห็นแล้วแต่ไม่ชัดเดี๋ยวก่อนนะผมยังจะทำให้ชัดอยู่ พอได้นะ เพราะมันเป็นขอบของพลาสติกที่มันโค้งพอดีครับมันหมายถึงพลาสติกที่เลี่ยมนะ มันก็เลยส่องยากหน่อยเนี่ยครับ เห็นเส้น เห็นผิวไฟที่ทะลุที่แบบพุ่งขึ้นมาเหนือตัวอักษรอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นจุดสังเกตหนึ่งที่ทำให้ เราสังเกตได้ง่ายนะครับสำหรับพระหลวงปู่ทวด ปีสองแปดนะครับหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดอีกเหมือนกันนะครับอยากให้ทุกคนเก็บไว้เพราะว่า จำนวนสร้าง หนึ่งหมื่น องค์สำหรับผมผมถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่า คนที่ศรัทธาหลวงปู่ดู่เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะทั่วประเทศไทยแล้วแหละมีแต่คนอยากได้นะครับจำนวน หนึ่งหมื่น องค์สำหรับลูกศิษย์ท่าน ผมว่าหลักหลายล้านนะครับ มันน้อยมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังมีให้เห็นกันแล้วก็ เป็นพิมพ์ที่ยุติได้ง่ายนะครับเล่นหาได้ง่ายสะสมได้ง่ายคำว่าสะสมได้ง่ายของผมหมายถึงว่า คือถ้าแท้ทุกคนก็จะเข้าใจว่ามันแท้ตรงกันหมดนะครับแต่ว่าพระบางรุ่นที่แบบยากจริงๆอย่างเงี้ยครับแบบว่า มี บางคนบอกแท้แปดคนไม่แท้สองคนอย่างเงี้ยครับ เราดันไปเจอคนมาบอกไม่แท้เนี่ยเราก็ไม่สบายใจแล้วเนาะดังนั้นเนี่ย เราเล่นพระที่แบบเล่นง่ายมาตรฐานง่ายๆเนี่ยแบบ ห้อยคอทุกวันแล้วเราก็มีความมั่นใจดีกว่านะครับสำหรับผมนะผมจะเลือกเล่นพระอย่างนั้นนะครับ ก็วันนี้ผมศาลาพระเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดชอบใจก็รบกวนกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ